สวัสดีค่ะด,ะดะิฉันประกายรัศสีวิไลค่ะจะมาสัมภาษณ์อาจารย์สมบูรณ์ซึ่งเป็นสามีดิฉันปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญพยาบาลวิชาชีพค่ะก็ดูแลสามีอยู่ตอนนี้คุณสามีเขาเป็นประวานมานานขอให้รู้จักให้เขา คุยเองนะคะครับผมอาจารย์สมบูรณ์ครับปัจจุบันก็เป็นข้นาราชการบำนาญครับเกษมมาแล้วเจ็ดปีครับครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับของผมก็คือมีโรคประจําตัวติดมาเกือบสามสิบปีนะครับคือโรคเบาหวานครับก็ตรวจกับหมอหมอครั้งแรกน่ะสองร้อยกว่าเขาก็ให้ยามากินตินมาเรื่อยๆ่กินยาหมอ อย่างที่เราทราบนะเป็นเบาหวานนี่ครับนาน,นานไปนานไปน่ะโรคอื่นเข้ามาเพิ่มยาก็กินเพิ่มเหมือนกับผมจนสุดท้ายนะ่ะมีโรคทั้งหลายโรคในตัวก็คือโรคความดันโรคหัวใจโรคไตโรคไขมันรวมนั้นเบาหวาน้ดยสี่โรคเป็นชุดของมันเลยครับกินยาหมอกินเพิ่มมาเรื่อยๆจนสุดท้ายนะ่ะยาที่กิน วันหนึ่งเกือบ20ิเมตรเช้าสิบสีตอนเย็นก็6เมนะแล้วก็ไตเริ่มเสื่อมอยู่ในระดับ5้าแล้วค่าไตาเหลือสนะิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นอกจากกินยาแล้วมันก็เอาไมา่ค่อยอยู่ก็ได้ฉีดอินซูลินเพิ่มไปอีกสุดท้ายเลยก็คือวันละตอนเช้า30สิยูนิตตอนเย็นยี่สิบยูนิตแล้วนะคำามว่าดีใจที่ตอนสุดท้ายเนี่ย หมอจะให้ฟอกไตไม่ใช่ดีใจฟอกไตนะครับแต่ว่าดีใจที่ได้ตัวนี้มาครับ PC ที่แฟนหาเจอมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามแฟนว่าได้มาอย่างไงนะครับอธิบายให้หน่อยครับค่ะตอนนี้ดิฉันก็เห็นโฆษณาของดรจริยาออกช่องเจ็ดสี่อะคะ่ะก็เลยทักเข้าไปก็สั่งซื้อมาให้สามีตานนะคะอยากจะให้เขาลดยาลงบ้าง ให้เขาคุยเองว่ากินแล้วดียังไงนะคะครับหลังหลังจากที่ได้ตัวนี้มานะครับผมก็ได้กินไปสักสัปดาห์ก็รู้สึกมีผมรู้สึกว่าอาการอ่อนเพลียอะไรต่างๆที่เคยเป็นบ้างห,หายไไมัน,ม,นมันดีขึ้นอนหายขึ้นแล้วก็เกยบกระตบยที่ที่บอกว่าเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นหมอจะให้ฟกองููว่าให้ชะลอไว้ก่อนเพราะว่ามันมันยังพอชะลอได้อยู่ มากินตัวนี้มันเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างดีดีขึ้นนะแล้วหลังจากกินมาได้หนึ่งเดือนมันก็เริ่มดีขึ้นเลยฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆในสุขภาพในเรื่องของอน้ําตาลในเรื่องของหัวใจอะไรนะมันดีขึ้นเรื่อยๆน้ำตาลหลังจากที่แต่กินยาหมอครั้งสุดท้ายก็ได้ประมาณวัดได้ประมาณร้อยห้าสิบหลังจากกินตัวนี้ไปก็ไม่ถึงร้อยยี่สิบ บางครั้งก็เหลือประมาณไม่ถึงร้อยครับมันดีขึ้นมากเพราะว่าตัวเนี้ยดรจริยาไปคุยไว้และ้ะออกในรายการของช่องเจ็ดนะครับได้ตัวเนี้ยช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ถ้ามีความสน,สนใจนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่จริงสอบถามมาได้เลยที่ผมครับเบอร์โทรก็098 826 7516ครับที่กินยาครั้งสุดท้ายก็คือ20เม็ดต่อวันต่อวันก,ก็ตอนนี้ก็ลดลงแล้วตอนนี้ก็คือไม่กินเลยยาหมอทีอ่อย่างที่เราทราบที่คนเป็นโรคไตย,ยาทราบเองว่ายามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับมันไม่ได้ อยู่แค่ครั้งแรกครั้งอาทิตย์น้อยมันจะเพิ่มมากขึ้นกายตับไตอะไรเนะี่ยมันก็จะทําให้ให้เราเสื่อมไปด้วยครับ